ครับสวัสดีนะวันนี้ เราจะมาเออเดี๋ยว เราจะมาสร้างกองทัพทหารเพื่อสู้กับเอเลี่ยนเนี่ยนะครับเอเลี่ยนเออถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวนะ <coughs> แน่นอนว่า <coughs> เออเออไอ <coughs> ขอไอก่อนช่วงนี้อากาศไม่ดีนะครับผมผมก็เลยไอบ่อยเนื่องจากผมเนี่ยแพ้อากาศซะด้วยอ่ะโอเคนะ เราก็จะมาสร้างมีซีเราจะมาเออสร้าง เอ็น พี ซี นะ G-Man กูไม่เอามันกาก แน่นอนครับฟาเธอร์กิโกลีนี่เป็น มือปืนคู่ใจผมเลยนะครับซึ่งเป็นตัวที่มันอึดมากจริง โอ้โห ว่าๆเดี๋ยวครอบไฟล์ใส่ให้โหลดกันดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะครับผมขอหาก่อน ในขีดเส้นจำเป็นมาก แหลกใช้ได้เลย เอ็น พี ซี spawn นะครับ เราก็จะต้องให้มันใช้ เอส เอ็ม จี กันนะครับ ฝีมือทหารแต่ละคนผมนี่ได้รับการฝึกมาอย่างดี จึงทำให้ทหารผมเนี่ย <coughs> ทหารผมเป็นคนเป็นทหารที่ ไร้เทียมทานน่ะหน่วยหน่วยกองกำลังโจมตีผมนะครับ เป็นตัวเป็นจะเป็นถ้าเกิดว่าเรารู้จักกัน ซุ่มยิงที่ดีมันจะเป็นตัวที่แจ๋วมากเลยนะไอ้พวกนี้โอ้ แหลกจัง โอ้หาโปรแกรมดีๆไม่ได้นะเราต้องใช้แฟบอัดแล้วอีกอย่างแฟบอัดเนี่ย มันช้ากว่าปกติผมใช้มิลลิลิตรนะครับอุ้ยหาตกอีกแล้ว จะไปตกบ่อยจัง แยกกันนะครับ ต้องทำการแยกกันให้มันอ่ะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ออกลูกฮะ เกี่ยวปะวะ อ่ะโอเคนะครับหน่วยผมพร้อมปฏิบัติการแล้วก็ต้องหาอะไรสักอย่างมาบังนะผมจะทำให้ ไอ้ G-Man นี่แล้วกันนะ G-Man นี่เป็นตัวที่ขอบอกว่าอึดมากอึดแบบเฮ้ย ไม่ต้องตามกู ไอ้ลุงนี่ก็ตามกูจังเลยเออนะ ไม่ต้องตามเว้ยเออนั่นแหละดีดีมากเราจะต้องมีหน่วยพิสตันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ พิสตันขออภัยนะที่มันจะออกแนวแหลกๆหน่อยโอ้โหพิสตันเป็นทหารเนี่ยนะเยี่ยม นะครับแล้วตอนนี้เราก็จะมาอัญเชิญอาวุธอาวุธที่โหดที่สุดในโลก ปืนสั้น โหเขาบอกเป็นอาวุธที่ผมเนี่ย ตั้งใจนำเสนอเลยนะโห เป็นอาวุธที่ถ้าเกิดใช้เป็นแล้วมันจะเป็นอะไรที่เอ้ยโหดมากเลยนะนี่ ปะทะเมื่อปะทะกับตัวนี้แล้วปืน ที่เราควรจะใช้ก็คือปืนนี้ หรือปืนนี้ครับปืนนี้โหดมากจริง โอ้เป็นปืนที่ เรียกได้ว่าแม็กเยอะมากนะเพราะเป็นปืนตั้งยิง โอ้หลายคนนะถ้าเกิดติดไอ้พวกเกมใน Steam เนี่ยนะก็จะรู้ ว่ามันเอ้ยมันโหดขนาดไหนครับ แล้วเกมนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยโหลดมาฟรีครับ ว่างๆเดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดแล้วกันแต่มันต้องโหลดแบบ torrent นะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรผมโหลด torrent เมื่อก่อนโหลดสองวันเดี๋ยวนี้โอ้โหแป๊บเดียวครับหนึ่งชั่วโมงได้แล้ว ไม่อยากจะบอกเอาไอ้ฮาคิเส้นกู แดกลูกซองก็ได้ อืมอืมเผาเทียนเล่นไฟ ทหารผมอะเอ้ย จัดการมานะครับหน่วยผมนี่เรียกได้ว่า อย่างที่ผมบอกนะว่ามันอึดมากจริงๆทหารผมนี่ ได้รับการฝึกมาอย่างดีเอานักศึกษาวิชาทหารยิงต่อไปอย่า อย่าท้อถอยถึงจะมีคนตายหาไปหนึ่งตัวก็เถอะเออนั่นแหละดีมากทหาร นักศึกษาวิชาทหาร เพื่อความมันนะเราจะสร้างให้อยู่ตรงนี้โอ้โหมันนะ เฮ้ยยะ ซุยยะ วันนี้ผมจะเป็น มอทาโดครับไอ้ห่าทำไมไม่ขยับ จีแมนโอ้ยอียอยู่ไหนอีกอะ ไม่บอกกูว่าอยู่ตรงนี้นี่แน่นี่แน่ไอ้นากระจู โหในสุดก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยเอ๊ะตรงไหนวะเลือดเหลืออยู่หกสิบ เอ๊ะไอ้นากระจูเอ้ยปะโถ เดี๋ยวนะครับเราต้องเราจะเพิ่มเลือดเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเกิดใช้ผ้าเดียวผมจะหาลิงก์โหลดมาให้อ่านี่เราจะต้องใช้นี้เฮ้ยแหก ครับ ทางที่ดีนะถ้าเกิดจะสู้กับไอ้หน้ากระจูตัวเมื่อกี้โอ้ รอดที่กูยังไม่ตาย แนะนำถ้าเกิดจะสู้ไอ้หน้ากระจูเมื่อกี้นะครับเราต้องใช้ นี่เลย หรือไม่ก็นี่แหละ เป็นปืน sniper ที่ล้ำโลกมากยิงได้ทีละห้าร้อยนัดต่อวิไม่ใช่อะ หน้ากระจู ไอ้หน้ากระจู เฮ้ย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  มีผู้สดหนึ่งตัวไอ้ฮาเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วไอ้สัตว์ ตายแล้วอ่ะเออตายแล้วทหารผม ไอ้ทหารกองกำลังมาช่วยกูหน่อยอ่า สู้มันสู้มัน อ่าขนาดพิตตันผมยังลุยเลยนะครับ เอา เก็บ มึงเก็บปืนอะไรเนี่ย โอ้เก็บ เอส เอ็ม จี ดีแล้วทหารน้อยนะครับ นี่ก็เป็นแกรี่นี่ก็เป็นตัวอย่าง Garry's Mod สิบเอ็ดเอ๊ะไม่ใช่ตัวอย่างมาเล่นโชว์เฉยๆมาเล่นอวดเล่นน้ำย่อย นี่ครับโหขอบอกว่าพวก citizen นี่มันถ้าอยู่กันฝูงๆไอ้ห่าเอ้ยโห เอ้ยมึงล้มไปซะมึงล้มไปซะ ไปแดกซะไอ้สัตว์ เออ ยังไม่ตายเลยปืนนี้มันปืนที่เป็นอะไรที่โหดมากจริง เฮ้ยอีห่าเอ้ย ลุยเร็วเร็ว เร็วเรานักศึกษาวิชาทหาร อืม เย่มันยังฝ่ากำแพงเรามาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ มีชัยไปกว่าครึ่ง ลุยนักศึกษาวิชาทหาร เย่นักศึกษาวิชาทหารทั้งหลายลุย ไม่ไหวแล้วผมคงใช้แอดมินกัน โหขอบอกว่า damage พันเปอร์เซ็นต์เอ้า มึงโอ้ตรงนั้นยังเหลืออีกเหรอ น้องเฉา วันนี้ ลุย ขอบอกนะครับถ้าเกิดใช้ปืนอันนี้เป็นนะมันจะเป็นปืนมันจะเป็นอะไรที่โหดมากจริง ชอบผมชอบที่สุดแล้วปืนนี้เพราะมันชอบตรงที่ผมก็คือ ผมเนี่ยเป็นมือปืนสั้นอยู่แล้วเออมาเลยหน้ากระจู แหว่แหว่หน้ากระจูเว้เฮ้เฮ้ เว้เฮ้เฮ้ไม่เคยตามกูทันนะโอ้ยสัตว์มีตัวข้างหลังก็ไม่บอก ไอ้หน้ากระจู เฮ้ยเออเงยเงยมาเลยมาเลยมาเลยน้องชายมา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  ถ้าเกิดแนะนำนะถ้าเกิดสู้กับไอเนี่ยเข้าที่มืดๆไปมันจะไม่ดี ไม่ดียังเด็ดขาดแหว่ยิงตูด ตุยเขาเรียกว่าตุยอะเอ้ยไอ้ห่า มาเร็วเกินมาเร็วเกินน้องชาย โหฝีมือไม่ถึงก็งี้นะ นี่ครับ เป็นปืนที่ทางการเราแนะนำมากเลยครับ ไอสัตว์นี่ตายยังเออ จบ จบไม่ต้องมีอะไรมากครับก็คือถ้าเกิดเราจะเล่นโหมดนี้เนี่ยผมก็แนะนำอย่างดีเลยครับเพราะมันสนุกมากแล้วก็ให้หอกเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเสกให้มันขึ้นมาไล่ไล่ฟิตพวกเราด้วยก็ได้นะ เป็นอะไรที่สนุกจริง ไอ้ลุงคนนี้เป็นคนที่ผมชอบมากเลยลุงหน้าตาส้นตีนดีอ่ะขอไปเอาละขออภัยที่มีคำหยาบมากๆนะนี่กด F เพื่อเปิดไฟฉายโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะที่เหลือเราก็จะเหลือแต่ไอ้ลุงลบ อืมเราจะเหลือแต่ภารกิจครับ ภารกิจระดับสุดยอด ก็คือ การพาด็อกเตอร์ไปส่งที่วัง วิ่งครับวิ่งครับไอ้เหี้ยกูอ้อ โอ้โหผมไม่เกิดที่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวด็อกเตอร์ก็ตายห่าอ้าวไม่ใช่กูเป็นด็อกเตอร์เองไง ด็อกเตอร์ ยังอยู่ป่าวะ นั่นไงว่าแล้วยังอยู่ด็อกเตอร์มึงมานี่เลย นะด็อกเตอร์ครับ ก็ผมก็คิดว่าไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็บ่นอย่างเลยวะเฮ้ย ครับเราจะมา warp ไปพร้อมกับด็อกเตอร์ โกบินสันนะครับ นี่ครับด็อกเตอร์โกบินสันครับสวัสดีครับ ด็อกเตอร์ทำไมไม่ตอบผมอะ นี่มึงเป็นใบ้อะเนี่ยด็อกเตอร์ ฮะ ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ด็อกเตอร์เนื่องจากด็อกเตอร์ไม่ยอมตอบตามผมตอบผมนะครับผมจะยิงทิ้งอ่ะ ไปละ ผมไม่ผิดนะครับ Father กิกอรี่ จบแล้วครับสวัสดีครับ